สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้า มื้อนี้สาวแป๋มได้หน่อไม้ฝรั่งอันบักใหญ่หนึ่งค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหน่อไม้ฝรั่งค่ะ อ่า สิมีอยู่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนนะคะ อ่า ก็ฟ้าวๆกินเนาะค่ะเนาะ เวลา อ่า ที่ยังเป็นฤดูของหน่อไม้ฝรั่งอยู่เดี๋ยวก็เบิดแล้วจ้ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบรีบทานนะคะ ก็จะซื้อทุกอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้จะซื้อทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ สีขาวบ้างแล้วก็สีเขียวบ้างนะคะ ที่ ซื้อแล้วก็นำมาประกอบอาหารนะคะ วันนี้ก็ได้หน่อไม้ฝรั่งสีขาวมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการประกอบอาหารด้วยการ เริ่มแรกก็ด้วยการปลอกหน่อไม้ฝรั่งจ้า แล้วก็นำไปต้มนะคะ นำไปต้มแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมหมูที่จะทอดนะคะ ทำน้ำซอสนะคะ ก็ตามลำดับนะคะ จากนั้นก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับการรับประทานหน่อไม้ฝรั่งนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะ นี่ก็นะคะ หม้อก็เดือดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาหน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึงนะคะ เติมน้ำนะคะ แล้วก็โอ้ไฟดับด้วย นะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะปิดฝาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ เราก็จะมาทำการหั่นหมูนะคะ เพื่อที่จะนะคะ เตรียมทำการทอดนะจ๊ะ ต้องชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นขนาดนี้ก็โอเคนะคะ วันนี้ไม่มีหมูที่จะทำสเต็กนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อมานะคะ ลืมเลยนะคะ ก็เลยจะเอาเป็นหมูสามชั้นนะคะ ทอดแทนนะคะ สเต็กหมูสามชั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็กหมูสามชั้นนะจ๊ะ นะคะ เอา นี่คือหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาทำการเอือบจ้าพี่น้องจ้า เนาะ เดี๋ยวด้วย นี่ก็คือน้ำซอสนะจ๊ะ อาหารฝรั่งจานนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สเต็กหมูสามชั้นกับ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสครีมอร่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ